ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นอย่างแบบครั้งแรกของไฮดี้ด้วยที่ไฮดี้ได้มาประกวดที่แบบเวทีใหญ่ขนาดนี้แล้วได้มาเป็นถึงตำแหน่งนี้เลย เราก็รู้สึกว่าดีใจถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้คว้าตำแหน่งที่เราฝันไว้ แต่ก็ไม่รู้สึกเสียใจเลย หรือไม่ได้ผิดหวังกับตัวเองเลย เพราะว่าหนูทำเต็มที่ทุกวันอยู่แล้ว แล้วคิดว่าทุกคนเองก็เห็นเหมือนกันว่าไฮดี้เต็มที่มากจริงๆค่ะ
เลยไหนจะเรื่องของคอแล้วก็เดมอนเต้รู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ทางสปอนเซอร์ก็เลือกไฮดี้ดี้ก็ทำเต็มที่ในทุกๆแคมเปญแล้วก็ทุกๆ
อืม
challenge ที่ได้มาหรือว่าทำวิดีโอต่างๆนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเอ่อเราอยากจะเป็นคนที่ได้เป็นตัวแทนในการ represent สินค้าของเขาจริงๆ ดี้ก็รู้สึกดีใจที่ทางสปอนเซอร์เลือกไฮดี้เราก็จะทำให้ดีที่สุดแน่นอนค่ะ
แอบตื่นเต้นนะเพราะว่าเราก็ประหนึ่งเหมือนเป็น brand ambassador ให้เขาเลยนะ
โอ้ยหนูตื่นเต้นนะ แล้วหนูจะได้ร่วมงานกับแบบพี่กุลกับพี่แบบยังพรด้วย เราก็ไม่เคยแบบถ่าย commercial ที่มันจริงจังมาก่อนเลยค่ะ รู้สึกว่าดีใจมาก แล้วก็อาจจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่าพี่เห็นพี่เขาบอกด้วยว่าจะได้ร่วมงานถ่ายกับพี่กุลด้วยอะไรเงี้ย
เหมือน
นี่ก็ดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะ
เหมือนเรากำลังจะได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวเลยเพราะว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์แล้ว
เออ
ใช
รู้สึกยังไง่บ้าง
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าไฮดี้เองก็ชอบมาสายทางบันเทิงอยู่แล้วอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในความฝันของเราด้วยเช่นกัน แล้วก็นี่แหละค่ะที่รู้สึกว่าการที่ได้มาเวที Miss Grand Thailand มันสามารถต่อยอดได้หลายอย่างมากๆเลย แล้วก็เห็นได้เลยว่าเรามาเนี่ยเราไม่ได้แบบกลับบ้านไปเปล่าๆ หรือว่าได้แค่มงกุฎแต่เรายังได้ตำแหน่งต่างๆ แล้วที่สำคัญเวทีนี้ไปไกลมาก มีสปอนเซอร์เยอะมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่ณวัฒน์ด้วยขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
อืมวันนี้คุณแม่ได้มาเชียร์ไหมคะ
มาค่ะเนี่ยหนูยังไม่เจอเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่านั่งอยู่ตรงไหน
อ่ะถือว่าเราทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่สำเร็จแล้วนะ
แต่มี ใช่นี่ดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือแม่อยากกินอะไรก็คือบอกได้เลย
หลังหลังจากนี้จะแบ่งแบ่งเงินให้แม่
เออยังไงยังไง
อีกเยอะขนาดไหน
อย่างแรกให้ที่อยากซ่อมบ้านให้แม่ก่อนเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าบ้านก็แบบว่าทรุดโทรมอะไรเงี้ย เรายังไม่ได้ไปซ่อมตรงนั้น เราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้เงินอ่ะนี่อยากจะซ่อมบ้านให้มากๆเลย เพราะว่ามันทำให้แบบแม่ที่ทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ย กับการที่แบบมันพังอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราได้เงินก้อนมาหรือว่าได้ตำแหน่งอะไรเงี้ยอยากจะเอาไปทำตรงนั้นให้แม่มากๆเลยค่ะ
อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างเมื่อวานแอบถามสักนิดหนึ่งด้อมจัดของขวัญพิเศษให
โอ้ ยใช่
้
นี่ได้กระเป๋า Celine วันนี้นี่ก็เอามาใช้ด้วย แล้วนี่ก็กลัวมันหาย
เห็นแบบไปไหนต้องแบบหิ้วกันตลอดเลย
<laughs> นี่ฝากกับพี่เขาใช้นี่ไปไหนนี่พาไปตลอดเลยไปแต่งหน้าอะไรเงี้ยนี่ก็หิ้วไว้ตลอด เรารู้สึกอยาก
เออ
take care ด้วยค่ะ อยาก protect ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกคนก็คือน่ารักกับดีมากเลย ก็คือเหมือนเขาจะแบบว่าแอบคุยกันในด้อม เพราะว่าช่วงหลังๆให้ดีไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านเลย มีเข้าไปเช็คบ้าง แต่ก็ไม่ได้ย้อนอ่านเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีเห็นเขาปาสลิปกัน นี่ก็เข้าใจว่าแบบเป็นสลิปโหวตอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็มีการปาโหวตกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่ากลายเป็นว่าเขาอะปากันเพื่อจะซื้อของขวัญให้ดี้ก็คือกระเป๋า Celine นี่ก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่ามันก็เป็นแบรนด์ที่ดีชอบด้วย แล้วก็แบบลิซ่าก็ใช้ด้วยเพราะดีเองก็แบบชอบลิซ่าเหมือนกันนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบดีใจแล้วมันเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกของหนูด้วยอ่ะ ใช่ หนูไม่เคยมีมาก่อนเลยก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เห็น เห็นบอกว่าจะเอาไปที่ อ่าเวทีอินเตอร์ด้วย
ใช่ ใช่ ตอนแรกก็คือเราหวังมงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามงแล้วได้ไปเนี่ยก็เอาจะเอาไปด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรยังไง top ห้า ก็คือได้ไปอินโดกันอยู่แล้ว เพื่อไปเชียร์พี่อิงฟ้านะคะ เดี๋ยวดี้ก็จะได้ถือไปแน่นอนนะคะ ทุกคนขอบคุณจริงๆนะคะ ที่แบบว่าเอ็นดูไฮดี้คนนี้แล้วไฮดี้จะทำให้ดีที่สุดต่อไป แล้วก็อยากให้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ไฮดี้แบบนี้นานๆนะคะ